สวัสดีครับผมอั้น ChawraiDiary นะครับ วันนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์แล้วนะครับ วันนี้ จะชวนมาปลูก ป่ากันอีกนิดหน่อยครับ นี่เลยต้นเล็ก ผักหวานป่า จริงก็ปลูกเกือบเสร็จนะครับ ปลูกประมาณ 30 ต้น ปลูกแซมในแนว สวนป่าเนี่ยนะครับ ตรงแนวกล้วยให้มันเป็น ต้นไม้พี่เลี้ยงไปเลย จะได้ ดูแลกันนี่ ตอนนี้มีประมาณ 30 กว่าต้น ตรงนี้ผมทำระบบน้ำไว้นะมันก็จะสามารถปลูกอะไรได้หลายอย่าง เช่น อันนี้เป็นไม้ป่านะฮะผมก็หยอดเม็ด ฟักทองไว้มันก็ขึ้น ให้มันขึ้นไปด้วยกัน หลายๆอย่าง เมื่อเช้าฝนเพิ่งตกมาพรำๆนะก็อากาศเย็น ตอนนี้บ่าย 3แล้วยัง ชุ่มๆนิดหน่อย แล้วเจอกันครับผม